เผยความจริงน้องอุ๋งอิ๋งมีอิทธิพลต่อวงสาวน้อยแบบนี้แบบไหนเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน นี่ช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วย นะเป็นกำลังใจให้ลุงเป็นมาลัยให้ลูกสาวนะใกล้แสนซับแล้วเดี๋ยวได้เจอกันบ้านอีหลาแน่ พ่อยุทธนะครับเป็นผู้บริหารคนหนึ่งของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยแล้วก็อยู่กับวงมา30 ปีได้ตั้งแต่รุ่นพ่อบอสโจ นะครับจนมารุ่นลูก เลยมองเห็นภาพของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง กับ ตอนสมัยที่น้องอิงยังไม่มากับตอนที่น้องอิงมา พ่อยุทธเลย เปิดเผยความจริงกรณีที่น้องอิงมีอิทธิพลต่อวงสาวน้อย แบบนี้นะครับอิทธิพลแรกที่ น้องอุ๋งอิงมีต่อวงเนี่ย พ่อยุทธเผยไว้ว่า สมัยก่อน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ งานจ้างพีคสุดๆอย่างไรก็ ยังไม่มากเท่าณปัจจุบัน พีคแบบสุดๆแล้วอะก็ยังไม่เต็มปีเต็มฤดูกาล แล้วก็ข้ามปีมากเท่ากับปัจจุบัน แต่หลังจากน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่เนี่ย ทำให้งานจ้างเต็มปีแล้วข้ามปีมากกว่าในอดีต ที่ผ่านมา จน อย่างเห็นได้ชัดอ่ะ พ่อยุทธบอกว่าไม่ก่อนที่น้องอิงจะมาอยู่ไม่เคยเห็นเจ้าภาพวิ่งมาเซ็นสัญญาหลังวงเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตไม่เคยเจอ ส่วนใหญ่วงหมอลำจะวิ่งไปเซ็นสัญญากับเจ้าภาพตามโรงเรียนตามวัดอะไรเอง แต่ณปัจจุบัน อิทธิพลของน้องอุ๋งอิ๋ง ทำให้ เจ้าภาพวิ่งมาเซ็นสัญญาที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ใครเห็นด้วยกับลุงคอมเมนต์มาอันนี้เป็นน้องมีอิทธิพลต่อวงขนาดนี้จริงๆในเรื่องงานจ้างนะในเรื่องการเซ็นสัญญาจ้าง งานจ้างนี่ข้ามไปหลายๆปีแล้วคิวหลุดเมื่อไหร่ แย่งกัน จัดเลยนะครับ เอาง่ายๆอย่างเดือนธันวาเนี่ยผู้จัดการมาเดี่ยวยังจัดเองเลยอะผู้จัดการยังจัดเลยลุงยังมีโอกาสดีจัง บอกว่าโอ้โหยังคิดอยากจะจัดเลยนะครับเพราะว่าคนจัดมีแต่กำไร นะกำไรเห็นเห็นเลยถ้าไม่เจอหน้าฝนนะ กำไรโอ้โห 340,000 350,000 ขายบัตรขายน้ำได้สัก 700,000 คืนเดียวอะดูดิ เอาค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จเลยทั้ง 340,000ค่าสังกะสีค่าโน่นนี่ดูแลโน่นนี่นี่เอาตีสัก 500,000 ขายโน่นนี่นั่นได้สัก 800,000 กำไร 300,000 ในคืนเดียวอะ น้องหญิงมีอิทธิพลต่อวงในเรื่องงานจ้างอันนี้พ่อยุทธเผยนะ ในอดีต มีพระเอกนางเอกดังดังเปี้ยงป้างเลยในวงสมัยเพลง มีอะไรนะของ น้อง ดูดิเฮ้ย น้องแอนอรดีร้องเพลงที่กับพ่อโจอ่ะ ที่ดังๆเนาะก็ งานจ้างก็ยังไม่เท่านี้กระแส มาลัยก็ยังไม่เท่านี้ น้อง อุ๋งอิ๋งเนี่ย มาอยู่เนี่ยทำให้กระแสของมีอิทธิพลต่อ มาลัย ของคนในวง เยอะมาก เยอะนะครับสมัยก่อนที่พ่อยุทธอยู่ มาลัยของลูกวงในงานเปิดปิดฤดูกาลไม่เยอะไม่มากขนาดนี้เลย ไม่มากขนาดนี้ นะปัจจุบันนี้โอ้โหมาลัยวันเปิดวงปิดวงของคนในวงนะไม่ต้องพูดถึงน้องอิงนะครับ เพิ่มขึ้นเยอะจากอดีตมากเลย เพราะอะไรเพราะคนรู้จักวงสาวน้อยพอรู้จักก็ไปรักคนโน้นคนนี้คนนั้นนะครับ เพิ่มขึ้น ทำให้FC อ่ะ มอบมาลัยให้กับคนในวงเพิ่มมากขึ้นเพราะน้องอิงดูดคนมาดู ทำให้มีอิทธิพล ต่อคนในวงในเรื่องมาลัยอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น น้องมานะอย่างนี้ก็ได้มาลัยเพิ่มเนาะ แล้วก็คนอื่นๆเหมือนกันน้องเบียร์น้อง อะไรอ่ะ น้องป๋อมแปะน้องป๋อมแปม ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ น้องเบียร์น้อง ดูสิน้องแฝด จำชื่อไม่ได้ไม่ได้พูดนาน <laughs> ดู คู่แฝดที่เป็นผู้หญิงนะ ก็ได้รับมาลัยจากอิทธิพลของ แฟนคลับน้องหญิงอันเนี้ยพ่อยุทธพูดเผยชัด ถ้าไม่มี น้องอิงเข้ามาอยู่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์อันนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ เห็นไหม น้องอิงมีอิทธิพลต่อวง หลังเข้ามาอยู่ช่วงก่อนไม่เป็นแบบนี้ครับสองข้อไปแล้วข้อแรกคืองานจ้างใช่ไหมข้อที่สองก็คือมาลัย พ่อยุทธเล่าอีกว่าในอดีตนะครับ การไปปิดวิก แต่ละครั้งก็ต้องไปลุ้นตอนที่น้องอิงยังไม่อยู่ต้องไปลุ้นว่าจะมีคนมาดูไหมนะ คนจะขนาดไหนนะเจ้าภาพก็ใจตุ้มๆต่อมๆว่าวันนี้จะได้ไหมโดยเฉพาะวันธรรมดานี่ เจ้าภาพทำใจเลยนะครับ เจ้าภาพทำใจ คือเอาไปถัวกับวันเสาร์อาทิตย์ในการจ้างเจ้าภาพที่จ้างเป็นเยอะๆอย่างเช่นป๋าช่วยอย่างเช่น เต้ยอย่างเช่นกำนันแกละอะไรเงี้ยที่จ้างอย่างเงี้ยเอาไปถัวเอาวันธรรมดาไปถัววันหยุดเลยแหละ แต่ณปัจจุบันนี้น้องอิงเข้ามาอยู่ในวง มีอิทธิพลในการทำให้คนเข้ามาดูแม้กระทั่งวันธรรมดา คนดูล้นคนดูเต็มเจ้าภาพยิ้มตลอดในการจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงของแท้ นะ คนจัดงานที่ตลาดชัชวาลนะอุ๋งอิ๋งนี่ของแท้ ของแท้เลยนะครับ คนแน่น ที่ใหม่ก็แน่น เมื่อคืนวัดจุกเชอก็ไม่ต้องพูดกันขยายสังกะสีอายะล้านแตก น้องอิงมีอิทธิพลขนาดนี้ใครเห็นด้วยคอมเมนต์มา3แล้ว เอาอีกสักข้อหนึ่ง ข้อที่4ที่พ่อยุทธเคยเปิดเผยก็คือ ตั้งแต่อยู่หมอลำมาตั้งแต่รู้จักหมอลำมาเลยพ่อยุทธบอกว่า ยังไม่เคยเจอในชีวิตนะครับในชีวิตไม่เคยเจอว่า จะมีนักร้อง หมอลำวงใดๆไม่ใช่เฉพาะสาวน้อยนะ วงใดๆที่ รับมาลัยต่อเนื่องยาวนาน ขนาดนี้ วงใดๆเลยนะ อะไรอ่ะ โอ้โหมีคนแรกพอยุทธเพิ่งเจอ เพราะอิทธิพล ส่งอิทธิพลอะไรต่อวงส่งให้วงเนี่ย เป็นที่จับตาเป็นต้นแบบของวงอื่นๆในการปั้นเด็กใหม่ๆ เข้ามา ในวงนะครับ น้องอิง ทำให้เด็กรุ่นใหม่ เข้ามาอยู่ในวงมากขึ้น อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สมัยก่อนเด็กรุ่นใหม่จะมาหมอลำนี่ไม่ใช่ไม่มีน้อยมีแต่ ลงจากวงโน้นมาวงนี้วงนี้ไปวงโน้นอายุก็25อัพ25ขึ้นไป แต่ณปัจจุบันนี้เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปแล้ว นะต่ำกว่า20ก็มี20นิดๆก็เยอะแยะ นี่แหละครับ น้องอิงมีอิทธิพลต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างมากจริงๆหรือใครจะเถียง อันนี้ลุงไม่ได้พูดนะ <laughs> มันเป็นเหตุเป็นผลที่พ่อยุทธเคยเล่าไว้หลายๆครั้ง แล้วก็พ่อยุทธเนี่ย จากไม่เคยได้กินอะไรก็ได้กินนะ พอพ่อแม่ FC ของมาฝากน้องอิงน้องอิงก็ไปให้พ่อยุทธโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย คุยข่าวเช้านี้คุยข่าววงในของพ่อยุทธนี่ค่ากาแฟนี่มีตลอดทุกวันนะเมื่อก่อนไม่เคยมีนะครับ พ่อยุทธก็ไม่เคยคิดจะทำ YouTube ปัจจุบันก็มี นี่แหละครับอิทธิพลของน้องอิงที่มีต่อวงสาวน้อยเพชรแพงเยอะมาก นะ ฝากร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ไว้ด้วยอยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญบอกเป็น FC น้องอิงมีส่วนลดให้คลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>